สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยาย่าอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยาย่ามาให้ความรู้กับไม้เท้านะคะ และบอกวิธีการใช้งาน และไม้เท้านี้จะเหมาะกับใครนะคะ งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ ไม้เท้าของเราก็จะมี2แบบนะคะ แบบที่1ก็จะมีแบบ4ขานะคะ นี่คือไม้เท้า4ขานะคะ แล้วก็แบบที่2นะคะ ไม้เท้า3ขานะคะ มันก็จะมี3ขานะคะ ไม้เท้านี้นะคะ จะเหมาะกับผู้ป่วยที่อัมพาตครึ่งซีกนะคะ และผู้ป่วยที่แบบปวดเอวปวดสะโพกนะคะ เพราะว่าจะมีแรงอีกด้านหนึ่งสามารถจับไม้เท้าไว้นะคะ เราจะแนะนำกับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักไม่มากนะคะ เพราะว่าไม้เท้านี้จะรองรับน้ำหนัก ผู้ป่วยไม่เยอะนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ ไม้เท้าของเรานะคะ ก็จะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ นี่สามารถปรับระดับได้ด้วย นี่นะคะ ถ้าเราจะปรับให้ต่ำนะคะ เราก็แค่กดที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็กดลงนะคะ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกของการใช้งานนะคะ เราเอาไม้เท้าออกไปข้างหน้าส่วนหนึ่งนะคะ แล้วเอาฝั่งที่อ่อนแรงหรือว่าปวดเข่าปวดสะโพกนะคะ ออกไปนะคะ จากนั้นเราก็ลงแบนที่ไม้เท้านะคะ จากนั้นเราก็เดินตามปกติเลยค่ะ เราจะรู้สึกได้ว่า ขาข้างที่อ่อนแรงหรือว่าปวดเข่าปวดสะโพกนะคะ จะลงน้ำหนักไม่มากนะคะ เพราะว่าเราจะมาลงน้ำหนักที่ไม้เท้านะคะ แค่นี้ใช้งานได้สบายมากเลยค่ะ แล้วก็ ราคาถูกด้วยนะคะไม้เท้าของเรานะคะ ย้ำนะคะไม้เท้าของเราจะมี2แบบนะคะ จะมีแบบ3ขาแล้วก็จะมีแบบ4ขานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ B-MED Channel ด้วยนะคะ พบใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน